โอเค สวัสดีครับ บิ๊ก ณภัทร Viral Story นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ หกสิบสี่ ที่เราจะมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เข้าไปในแฟนเพจก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ อ่า ใครที่ดูผ่าน YouTube ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอเช็คเสียงด้วยสักครู่หนึ่ง
บิ๊กณภัทร Viral Story นะครับวันนี้เป็นตอน
โอเคเยี่ยม โอเค แปลว่าเสียงไม่มีปัญหา คือมันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เสียงมีปัญหา แล้วผมก็เลยไม่ค่อยไว้ใจอีกเลย เพื่อเป็นการชัวร์ผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะพูดแบบเสียเที่ยวเสียที ฉะนั้นก็ตั้งใจว่าจะ อ่า โอเค ตั้งใจว่าจะต้องเช็คเสียงเป็นระยะระยะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเขียนไปในแฟนเพจด้วยว่ารีวิวหนัง มหาลัยวัวชน โอเค หนังไทย อ่า หนังไทยเรื่องใหม่แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ นะ เราจะมาคุยเรื่องนี้กันเลยอย่างกระชับว่องไวนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมแอบบอกความลับไปก่อนได้ไหม ความลับของวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์อีกตัวหนึ่ง นะฮะ ยังเข้ามาไม่เยอะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกอีกครั้งหนึ่งแหละว่า ผมจะมีไลฟ์ต่อจากไลฟ์ตัวนี้อีก ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะดูเนี่ย เดี๋ยวจะมีไลฟ์ตัวหน้าด้วย ซึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้เลยนะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าและสำคัญมาก อ่า เริ่มที่ไลฟ์เรื่องหนังก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ วันนี้เนี่ยขอเกริ่นก่อนเรื่องถึงชีวิตตัวเองคร่าวๆวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ตัวเองออกไปทำงาน ออกกองแบบ outdoor นะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างท้าทายตัวเองพอสมควรนะ เพราะว่าเอ่อวันนี้ถ้าเรารู้กันคือฝนตกตั้งแต่เช้าใช่ไหมฮะ ตั้งแต่เช้ามืดยันเช้ายันสว่างเลยอ่ะ ก็ไม่มีท่าทีว่าแดดจะเปิด แล้วเราก็ต้องการซีนที่มันเป็นฟ้าเปิดนะ ปรากฏว่าโอ้โหแม่งไป มันไม่สามารถ แทบจะไม่ไม่มีโอกาสที่จะถ่ายได้เลยอ่ะ ผมมีความฝันว่าเฮ้ยยังไงมันต้องทำมันต้องเสร็จมันต้องอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคือเฮ้ยเมฆฝนมันมาตอนนี้มันคืออะไร นะฮะ มันคืออะไรร้อยวันพันปีไม่ตกมาตกวันนี้มันคืออะไร ก็เครียดนะ แล้วก็ปรึกษากับลูกค้านะครับว่า เราจะเลื่อนกันดีไหม หรือว่ามันจะไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คุยไปคุยมาก็ได้คำตอบข้อสรุปว่า อ่ะ เราไม่เลื่อน เราต้องสู้กับมัน ความฝันมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ความฝันมันคือการที่เราเนี่ยเอาตัวเองไปสู้กับพายุที่มาอยู่ข้างหน้าโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเรา มันคืออะไร บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะไปแล้วมันจะ work ไม่ work มันจะได้ไม่ได้ มันจะดีไม่ดี แต่ key มันคืออย่างนี้ key มันคือที่ว่า อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้ทำเนี่ย มันก็รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะไปได้มากแค่ไหน วันนี้สุดท้ายครับผมก็สามารถถ่ายงานจนจบ แล้วก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ถึงแม้ว่าตอนแรกแม่งเริ่มมาแบบโคตรสะบักสะบอมเลย แต่สุดท้ายพอเราตัดสินใจที่จะทำ สุดท้ายเราตัดสินใจที่จะแบบจะไม่ยกกองออกไปก่อน ต้องทำให้เสร็จเนี่ย มันก็ผ่านไปได้ กลับมาที่เรื่องหนังบ้าง หนังเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นถึงชีวิตของคนใต้ที่ ที่เป็นคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ คือคนกลุ่มเนี้ยก็ชื่อว่าวงพาราฮัตนะฮะ ก็คือ เหมือนกับว่ามีความฝันว่าจะได้เล่นเพลง เล่นดนตรี อยากเป็นนักร้องอะไร ซึ่งแบบ คือเข้าใจว่ามันโคตร cliché เลยอะ ถ้าถ้าเรียกแบบว่าเป็นความฝันอะไรยุคสมัยเนี้ย มีอย่างที่ไหนว่ากูจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันยุคสมัยนี้แบบ พอมาพูดความฝันนี้ให้คนอื่นฟังคนก็ขำคนก็อยากจะหัวเราะเยาะนะฮะแม้แต่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังงงว่าเฮ้ยนี่ลูกจะสามสิบอยู่แล้วเนี่ยยังยังมีใจที่จะทำอะไรอย่างนี้อีกเหรอไม่ไปทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักทีวะแล้วผมก็แบบรู้สึกโดนใจตรงเนี้ยนะฮะก็คือว่าเฮ้ยพวกแกแต่ละคนเนี่ยหน้าก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นพวกแบบเด็กเด็กวัยมัธยมแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่แบบว่าพวกแบบเด็กวัยขาสั้นกระโปรงบานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นละแต่เป็นวัยที่แบบทำมาหากินแล้วอ่ะแต่คุณยังสู้เพื่อความฝันอยู่ทั้งที่ความฝันในการเป็นนักร้องเงี้ยแม่งแทบไม่ได้ตอบโจทย์ในความเป็นรายได้เลยผมชอบประโยคนึงในหนังมันมีประโยคนี้เขาบอกว่า หัวใจพวกเราอ่ะแม่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าตังค์โอ้โหผม ผมโดนใจประโยคนี้ว่ามีใครโดนใจกับประโยคนี้ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยได้ไหม ช่วยกดไลค์ให้ครูสืบหน่อยดีกว่าอ่าครูสืบเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะฮะผมรู้สึกว่า แกเนี่ยสามารถดึงความเป็นมินิมอลออกมาแล้วก็ผ่านตัวละครอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านสถานการณ์โดยที่ที่ว่าอาจจะไม่ได้แบบพยายามบิ้วอารมณ์คนดูมากๆเกินไปอ่ะ แต่มันปล่อยให้คนดูรู้สึกตามเองผมต้องยอมรับนะว่าวันนี้ผมเลิกกองช้าแล้วก็ผมก็เข้าไปในโรงช้ากว่ากำหนดนะฮะคือหนังมันฉายสองทุ่มผมเนี่ยทุ่มหนึ่งผมยังอยู่ฝั่งธนอยู่เลยอ่ะ แต่คุณคิดคุณลองคิดดิว่าจะทำยังไงให้ผมมาดูหนังสองทุ่มที่เอสพนาดรัชดาทัน มีอยู่สองทางเท่านั้นคือหนึ่งก็คือว่าผมคงไปไม่ได้แล้วกับสองผมต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในโรงหนังเรื่องโรงนี้ให้ทันแล้ววันนี้ผมก็ทำงานเหนื่อยมากทำงานทั้งวันผมไปหลาย location ผมไปถ่ายทั้งวัดอรุณวัดพระแก้วถนนข้าวสารอะไรต่างๆนานาแต่ผมก็ต้องเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ให้ได้แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเพราะผมรู้ว่าคนทำหนังแต่ละครั้งเนี่ยไม่ไม่ใช่ง่ายเลยกว่าจะทำหนังได้สักครั้งหนึ่ง แล้วเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดแล้วที่ผมยอมที่จะแบบไม่ยอมเอาของไปเก็บคอนโดแบกของมาสี่ห้ากระเป๋าเนี่ยแล้วเข้าโรงแล้วโรงนะแม่งที่นั่งเต็มแล้วอ่ะผมไม่มีที่นั่งให้นั่งอยู่ในโรงอ่ะคุณ ผมต้องนั่งอยู่กับพื้นตรงขั้นบันไดเพื่อที่จะดูหนังของครูสืบเรื่องนี้ โหแต่ผมพูดไปแล้วผมขนลุกผมเห็น moment ที่คนแม่งหัวเราะไปกับหนังผมเห็น moment ที่คนแม่งแบบ เออ enjoy ไปกับหนังอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกแบบเรารู้สึกร่วมว่าเออ หนังมันทำให้คนรู้สึกกับมันได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็เลย ทีแรกนะเอาทีแรกก่อนทีแรกเนี่ยผมไม่ได้อินกับมันเท่าไหร่หรอกเอาตรงๆนะผมต้องยอมรับก่อนว่า คือเข้ามาดูหนังช้าคุณเข้าใจไหมเวลาดูหนังช้ายังไม่รู้เลยว่ามันใครเป็นพระเอกอะ <laughs> คือแบบว่าพอดูในจอเนี่ยคือมันเป็นหนังที่มันเป็นตัวละครที่เป็นกลุ่มไงเป็นกลุ่มนักร้องอะเราก็ไม่รู้ว่าสรุปว่าใครคือพระเอกกันแน่วะ ก็ดูดูไปก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันยังไงกันมันวะก็แบบว่าดูแล้วยังงงๆอยู่ยังไม่รู้สถานการณ์อยู่ดีๆเฮ้ยมันตัดไปอย่างนี้เฮ้ยมันตัดไปอย่างนั้นตามสไตล์ครูสืบอะซึ่งมันมีความเป็น art art หน่อยอะถ้าเทียบกับเรื่องกันก่อนของแกอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเรื่องนี้นะผมมานั่งดูเออว่ะผมใช้เวลาไม่นานไม่นานจนเกินไปอะ เรียกได้ว่าประมาณแค่สิบถึงสิบห้านาทีหรือไม่เกินยี่สิบนาทีเนี่ยนะฮะ ผมก็สามารถคลิกเข้ากับหนังได้ผมคลิกยังไงผมคลิกเพราะว่ามันเหมือนกับตัวละครเนี่ยมันคือมันคือ asshole คนหนึ่งอะที่มันแบบว่าไม่ไม่ค่อยมีอะไรดีในชีวิตหรอกแต่ว่า เออมันมันมันมีความรู้สึกว่าแบบมันเคยชอบคนคนนึงคนคนนึงเคยอยู่กับมันมา พูดง่ายๆ ทุกอย่างมันมีอนาคตให้มันอ่ะแต่ว่ามันติดแฟนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบทำตัวไม่เอาไหนวันๆจะบ้าผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วสุดท้ายวันหนึ่งผู้หญิงไม่ไปเรียนกรุงเทพแล้วก็ไปมีคนรักใหม่ ตัวเองก็แบบเริ่มแบบเลยเลยทำตัวแบบโหลยถ้วยลงไปอีกอะไรเงี้ยแต่แต่หนังมันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงว่าเออ จริงๆแล้วตัวตัวคนคนหนึ่งอ่ะเวลามันจะเฟลอะไรขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวคนเดียวหรอกนะฮะโลกเราอ่ะถ้าเราเปิดมุมมองที่จะมองหาคนอื่นอ่ะรอบๆตัวเรามันยังมีคนที่รักเราอยู่ทั้งนั้นแหละนะต่อให้เราจะรู้สึกว่าเรามันเฟลเรามันแย่ชีวิตเรามันเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม แล้วหนังเรื่องนี้มันก็ส่งออกมาเป็นบทเพลงนะครับคือพูดมันคล้ายๆมีความเป็นโรดมูวี่อ่ะก็คือว่าไอ้นัก นักร้องหรือว่าวงดนตรีอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินทางไปพร้อมๆกับเสียงเพลงซึ่งหนังมันได้พาเราไปหลายๆที่ในภาคใต้เป็นต้นว่าหนังได้พูดถึงในจังหวัดพัทลุงนะฮะก็จะอยู่ในพัทลุงทุกคนรักในความเป็นพัทลุงมากซึ่งแบบเออเราชอบว่าสไตล์ของความเป็นคนใต้เนี่ยมันออกมาแล้วมันทำให้เราเห็นในหนังเรื่องนี้ว่าเออคนใต้มันรักกันว่ะคนใต้มันแบบเออเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารีกันเราเห็นนะเราเห็นตรงนี้ซึ่งครูสืบเนี่ยทำตรงจุดนี้ได้ดีตั้งแต่ตอนที่แกเล่าเรื่องของคนอีสานแล้วนะครับซึ่งแบบคนที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยจะรักในความเป็นพวกพ้องของตัวเองมากๆแล้วก็เรื่องนี้ทำได้ถึงเลยสำหรับผมนะในในแง่ของความเป็นมินิมอลเราพูดถึงเรื่อง ผู้คนนะฮะที่อยู่แบบอาจจะไม่ได้แบบเรื่องใหญ่โตโมโหลานไม่ได้ไประดับชาติอะไรอย่างนั้นแต่มันพูดแค่ว่าเออแค่กลุ่มก้อนน่ะอย่างน้อยอ่ะต่อให้คุณอายุสามสิบอ่ะแต่ยังคุณยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างอ่ะ แต่เรายังมีกันอยู่นะเว้ย มีกันอยู่เพื่ออะไรมีกันอยู่เพื่อว่าเราจะได้เป็นกระจกสะท้อนเงาซึ่งกันและกันแล้วทำให้เราให้เห็นว่าเออครั้งหนึ่งสมมติถ้าเกิดใครในทีมเนี่ยแม่งแบบเกิดท้อหรือว่าเกิดถอดใจรู้สึกเกิดแบบไม่มีแรงบันดาลใจเริ่มเหนื่อยเริ่มอยากจะถอดใจจากความฝันเออยังสะท้อนกันว่าเออมึงยังมีกูอยู่นะ เออมึงอย่าเพิ่งยอมแพ้ โอ้มัน มันจี๊ดอะเวลาผมดูประเด็นอะไรอย่างงี้แล้วผมผมผมจี๊ดแล้วแล้วยิ่งโดยเฉพาะยิ่งคือในช่วงที่เราทำงานหนักๆเหนื่อยๆพอมาดูอะไรอย่างงี้รู้สึกว่ามันเติมเต็มตัวเองได้นะฮะแล้วก็เชื่อว่า หนังมันก็มีคุณค่าบางอย่างที่อยู่ในตัวของมัน โดยเฉพาะ ในมุมที่เราไม่เคยเห็นอย่างเช่นมหาลัยวัวชนเนี่ยมันเอาซีนที่แบบว่าเฮ้ยมีวัวมาชนกันแล้วมีคนดูเป็นอัฒจันทร์นะโอ้เจ๋งว่ะคล้ายๆแบบคาวบอยในรัฐเท็กซัสเลยอ่ะ เออไม่รู้ว่าเมืองไทยมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ หรือจะเป็นฉากที่แบบว่าอ่ามันก็จะมีฉากแบบที่เราไม่คิดไม่ถึงว่ามันจะมันมันมันจะมีในหนังอะไรเงี้ย ก็ก็โผล่มาเป็นระยะระยะหรือตัวละครประหลาดประหลาดที่โผล่มาก็มีนะนะครับเออก็ก็เป็นอะไรที่ผมแบบไม่ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะได้เห็นแต่ว่าเราก็ได้เห็นหนังมันเล่าเรื่องไปทางนั้นแล้วทำให้หนังมันมีสีสันไงมันไม่คือด้วยตัวหนังเองมันไม่ได้แบบว่า เป็นหนังแมสมากหนังตลาดมากแต่ว่าเออมันยังมีสีสันบางอย่างที่ทำให้คนดูเนี่ยไหลเลื่อนไปกับมันได้แล้วมันก็จะมีบทเพลงอ่ะพูดต้องพูดถึงตรงนี้ มันพูดถึงภาคใต้ใช่ป่ะมันพูดถึงคนพัทลุงแต่มันพูดเล่าเรื่องไปถึงคนซาไกเลยอะพวกเงาะป่าพวกแบบคนซาไกอะไรเงี้ยเออมันมันได้เข้าไปเล่าเรื่องในเชิงลึกของคนท้องถิ่นมากๆอะซึ่งตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่ผมต้องชื่นชมในหนังของครูสืบนะฮะว่าว่าว่าเป็นการที่แบบว่าผมไม่เหมือนกับดูสารคดีไปด้วยปนกับหนังที่เป็นเรียลลิตี้เป็นแบบ fiction ไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันทำให้เรารู้สึกบันเทิงใจนะก็ได้เห็น ภาพมุมมองชีวิตของคน แล้วก็มันมีความจริงใจอ่ะมันมันเป็นการร้องเพลงร้องเล่นเต้นรำทำเพลงแล้วบทเพลงของมันเนี่ยมันก็มีความหมายซึ่งสะท้อนถึง ในเรื่องของ background ของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยในเรื่องของการเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องว่าเป็นสีอะไรแบ่งฝ่ายอะไรอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ต้องพูดตรงตรงนั้นแต่เรารู้สึกว่าเออมันสะท้อนภาพลักษณ์ชีวิตมุมมองผ่านคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งได้ นะฮะเอ่อตรงเนี้ยเป็นจุดแข็งที่ที่ผมรู้สึกว่าน่าศึกษาในหนังครูสืบทุกเรื่องเลยนะฮะคือผมก็ดูหนังครูสืบมาตลอดปกติแกก็จะชอบเชิญผมมาในงานรอบสื่อซึ่งอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เชิญผมมาเอ่อ มันทำให้เราได้เห็นถึงกระบวนการเรียนรู้ของคนกลุ่มเล็กๆนะกลุ่มเล็กๆอาจจะอยู่ในชนบทหรืออาจจะอยู่ในเมืองเล็กๆหรือจะเป็นวงดนตรีเล็กๆที่แม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่พวกเขาตามหากันไม่แพ้กับคนที่มีฝันใหญ่ๆมาตามล่าในฝันในเมืองในค่ายใหญ่ ผมว่าพวกเขาอ่ะกำลังตามหาความสุขอยู่และความสุขที่อยู่บนความฝันของพวกเขาสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรหนังเรื่องนี้ได้ตอบโจทย์นะว่าสุดท้ายเนี่ยอะไรกันแน่คือความฝันและความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ฝันเนี่ยมันคืออะไรนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นวงดนตรีที่อ่ะหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักเป็นวงดนตรีท้องถิ่นอยู่ในภาคใต้ แต่สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันมันก็ทำให้เราได้รู้สึกทัชชิ่งถึงความหมายบางอย่างว่าเออ ความฝันน่ะมันไม่ใช่เรื่องของขนาดหรอกว่ามันใหญ่มันเล็กมันต้องดังทั้งประเทศหรือมันจะอยู่แค่ในป่าเขาลำเนาไพร แต่ความฝันเนี่ยต่อให้มันจะอยู่ในขนาดไหนระดับที่เท่าไหร่อ่ะ ถ้ามันยังอยู่ในหัวใจสักคนหนึ่งถ้ามันยังดังก้องอยู่ในตัวเรา หรือใครที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันก็มีความหมายทั้งนั้น มันไม่เคยไม่มีคุณค่าเลย และนี่แหละคือพลังของความฝันพลังของความฝันคือการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตอบโจทย์เราในแง่ของแบบในแง่ของการเลี้ยงดูเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตอะไรเงี้ย แต่ความเชื่อของเราเนี่ยแหละคือการตอบโจทย์ซึ่งความสุข นะฮะ นั่นแหละที่ผมบอกเพิ่งเพิ่งพูดไปในช่วงกลางนะว่าเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงประโยคนี้ซึ่งผมชอบมากก็คือว่า ความฝันแม่ง มันใหญ่มากกว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราอะซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะบางคนแบบรวยล้นฟ้าขนาดนั้นสุดท้ายอะมาถามเขาอะจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน คุณต้องมีความฝันที่แม่งใหญ่ไปก่อน แต่มันจะได้หรือไม่ได้มันจะตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์มันไม่ได้อยู่ที่แค่ตัวเงินเท่านั้นอะแต่มันอยู่ที่ทุกอย่าง ชีวิตของเราที่มันขับเคลื่อนไปได้ทุกวันเนี่ย มันก็คือผลพวงของ การ ขับเคลื่อนผ่านความฝันที่อยู่ในใจเนี่ยแหละ ที่มันส่งผ่านออกมาทางร่างกายและถ้าตัวเราไม่ไม่มีสิ่งนี้อยู่ในข้างในนะมันก็เหมือนกับเราตายซากแล้วอยู่ข้างใน แต่หนังเรื่องนี้จะทำให้เราได้เห็นว่าเออคนกลุ่มนี้ไม่ไม่ตายซากว่ะถึงแม้ชีวิตเขาจะดูโหลยถ้วยหรือว่าดูไม่ดีดูดูอะไรบ้าง แต่แน่นอนว่าเขาไม่ตายอ่ะแล้วเขาจะไม่มีวันตายด้วยเขาจะไม่มีวันที่จะแบบไป ไปทุกข์แบบรู้สึกแย่รู้สึกอะไรขนาดนั้นพอเขาพูดในบทเพลงนี้ที่ผมชอบมากเขาบอกโยนความสุขออกไปโยนความทุกข์ออกไปโยนความเศร้าออกไปโยนทุกความรู้สึกออกไปและทำอยู่ตรงนี้อยู่ในสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้คุณจะร้องเพลงก็ร้องให้มันมีความสุขตรงนี้ร้องให้มันแบบเต็มที่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนแล้วความสุขความเศร้าความทุกข์อะไรคืออะไร มันไปมากกว่านั้นแล้วมันบียอนแล้ว เออแล้วผมอะรู้สึกชอบนะฮะก็เป็นแมสเสจดีๆที่ผมอยากจะฝากแล้วก็เดี๋ยวหนังก็จะเข้าแล้วนะในเร็วๆนี้น่าจะ อีกไม่กี่วันนะครับคุณก็ไปเช็คในวันที่หนังชื่อว่ามหาลัยวัวชนของครูสืบบุญส่งนาคภู่นะฮะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมดูแล้วประทับใจเป็นหนังที่แบบค่อนข้างมินิมอลเป็นหนังแบบอาจจะบ้านๆนิดนึงแล้วเน้นไปทางคนใต้เราจะได้เห็นวิถีชีวิตคนใต้หลังจากที่ช่วงนี้หนังอีสานเนี่ยค่อนข้างเยอะละหนังภาคเหนือเริ่มมีแล้วใช่ไหมวายุฟิล์มใช่ไหมหนังอีสานก็เริ่มมีแล้วตอนนี้ไทบ้านเดอะซีรีส์กำลังดังใช่ไหม อ่า ลองมาดูหนังภาคใต้บ้างหนังที่พูดถึงคนท้องถิ่นชีวิตภาคใต้ซึ่งตอนนี้ผมยังแทบไม่ค่อยเห็นเลยที่ว่าเป็นหนังท้องถิ่นจริงๆของคนภาคใต้นะฮะก็ฝากเชียร์เรื่องนี้เหมือนกัน โดยรวมก็มีเรื่องที่อยากจะพูดในหนังก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะมีไลฟ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเด็ดกว่าตัวนี้อีกนะครับแต่มันนั้นจะจะเป็นเรื่องของการไลฟ์เพื่อ self development นะฮะ เดี๋ยวจะมาคุยกันในหัวข้อหลังของ Born to Succeed นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเนี่ยจำกัดมากฉะนั้นวันนี้ผมต้องเริ่มพูดคอนเทนต์นี้แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมาต่อจากนี้ไม่นานนะฮะแต่ใครที่ชอบรีวิวนี้หรืออ่าดูอยากดูหนังเรื่องนี้หรืออยากจะให้เพื่อนได้รับฟังรีวิวนี้ก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปด้วยหรือใครที่อยากจะติดตามผมก็กด Subscribe ใน YouTube ผม NapatSL หรือจะเป็นใน Facebook ณภัทรตั้งสง่าหรือแฟนเพจ Big NapatSL Viral Story ก็กด follow กันดีตามเนี้ยตามปุ่มพวกนี้นะครับลองเลือกกดดูนะฮะก็หวังว่าจะได้มีโอกาสนำสารดีๆสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านอีกขอบคุณที่ตั้งใจฟังทุกคนนะครับวันนี้หน้าโทรมนิดนึงเพราะว่าเพิ่งไปออกกองมายังไม่ได้อาบน้ำเพิ่งวางของวางกระเป๋าเสร็จแล้วมานั่งพูดกับทุกท่านเลยพูดด้วยใจนะฮะ ก็นะ อยากจะให้ไปดูกันหนังไทยนะฮะหนังไทยเป็นหนังที่น่าสนับสนุน นึกถึง Sing Street เวอร์ชั่นไทยเวอร์ชั่นภาคใต้ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักหรอกครับให้โอกาสหนังไทยเรื่องนี้ด้วยครับผมว่าหนังเรื่องนี้จะตอบโจทย์ความฝันในหัวใจของคุณได้แน่นอนอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันฮะคอนเทนต์ต่อไป Born to Succeed ขออนุญาตไปอาบน้ำสักครู่ครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าเพิ่งไปนอนนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันอีกที